กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 ความจริงเราติดตามการทำงานของกองทุนนี้อยู่ตลอด เพราะว่ามันมาพร้อมกับการรับตำแหน่งครั้งแรกของเรา ในสมัยที่ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีหญิงท่านแรก ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ พอประเทศไทยของเราค่ะไม่ได้มีผู้นำที่เป็นสตรีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ถูกละเลยไปบ้าง เราก็ลุ้นนะว่าเอ้ยมันจะยังอยู่ต่อไหมหรือว่าจะถูกยกเลิกไป แล้วก็มันก็เป็นเหมือนโอกาสอีกครั้งหนึ่งของเราด้วยในฐานะคนทำงานที่กองทุนนี้ยังคงอยู่ แล้วเราก็มาได้สานต่อในการทำงาน ก็ทำให้รู้สึกว่าตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆว่าเรามีโอกาสที่จะมา ฟื้นฟูมันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันขาดหายไป เพราะว่าเรายอมรับเลยว่าจากการที่เราได้ไปพูดคุยกับกลุ่มสตรีที่ทำงานทางด้านนี้ค่ะ เขาได้รับประโยชน์จากกองทุนนี้จริงๆ หลังจากที่เขาได้รับกองทุนไป เขาสามารถยืนด้วยลำแข้งของเขา แล้วเขาก็สามารถที่จะเป็นคนที่จะนำครอบครัวของเขาให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นได้ แล้วก็กองทุนนี้ค่ะมีจุดเริ่มต้นมาจากการที่เราต้องการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยคำนึงถึงความสำคัญของสตรี และถ้าหากว่าเราที่จะ สามารถสนับสนุนให้สตรีเหล่านี้ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ ให้เขาได้ มีอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ ปัญหาที่เราประสบในอดีต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถูกทำร้ายนะคะ การถูกลิดรอนสิทธิ์ต่างๆ เราสามารถใช้กองทุนนี้ยกระดับเขาขึ้นมาได้ จึงเป็นที่มาของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อที่จะให้ สตรีได้เข้าถึงแหล่งเงินทุน ในการประกอบอาชีพ พัฒนาทักษะ พัฒนาศักยภาพของเขาต่อไป จะเป็นการรวมกลุ่มกันของสตรี 3 คนนะคะ แล้วก็มีอายุ 15 ปีขึ้นไป มีภูมิลำเนาเดียวกันนะคะ ในการที่จะเข้ามายื่นทำเรื่องทำโครงการนะคะ ส่งถึงกองทุนเพื่อที่จะให้ได้รับการอนุมัติ เบื้องต้นก็น่าที่จะอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำศิลปหัตถกรรมนะคะ ผลิตสินค้าออกมานำไปขายร่วมกัน หรือว่าการขายอาหารนะคะ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ ก็ให้เขาร่วมมือกัน สามารถที่จะพัฒนาจาก 200,000 ที่มีอยู่ค่ะ เป็นการรวมกลุ่มกันของหลายๆกลุ่มเข้ามาได้ แล้วเขาก็สามารถไปประกอบธุรกิจที่ใหญ่เพิ่มขึ้นได้ เป็นรายได้หลักของครอบครัวทีเดียว อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราต้องทำงานตรงนี้ให้ต่อเนื่อง ในวันนี้นะคะ เรามีเงินสะสมที่อยู่ในกองทุนมากกว่า 2,000 ล้านบาท และเราจะส่งเงินทุนนี้นะคะ กระจายไปทั่วประเทศไทย เดิมที่เราอาจจะทำแค่ในเฉพาะชุมชนหรือกลุ่มสตรีที่เป็นแม่บ้านนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะลงลึกไปถึงเยาวชน น้องๆหลายคนก็มีความสามารถนะคะ ในเรื่องของการขายออนไลน์ แต่สิ่งที่เขาขาดก็คือเงินทุน ก็คิดว่าน่าที่จะเป็นประโยชน์อย่างมาก อาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่สตรีเพศเท่านั้น แต่จะต้องรวมไปถึง ทุกเพศด้วยนะคะที่เราจะต้องให้ความสำคัญค่ะวันนี้นะคะประเทศไทยของเรานะคะได้ก้าวหน้าขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะเรามีนายกรัฐมนตรีหญิงท่านที่2ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะฉันเองขอเชิญชวนสตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปนะคะมาเข้าร่วมเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะสมัครได้ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะคะติดต่อสอบถามเข้ามานะคะทางเพจเว็บไซต์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะอยากที่จะให้กองทุนนี้นะคะเสริมสร้างความเข้มแข็งของสตรีทั่วประเทศอยากที่จะให้กองทุนนี้นะคะช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้ทุกคนนั้นสามารถเดินหน้าได้อย่างเข้มแข็งและมั่นคง